เอดี มาตอนนี้เราจะมา แป๊บ หนึ่งนะ ตั้งกล้องก่อน มากับการรีวิวคุกกี้ ไม่ใช่ Butter cookie ถ่ายไปแล้วสามคลิป อันนี้คลิปที่3ตัดใหม่ คือมันถ่ายไม่ได้เพิ่งกลับจากโรงเรียนมา เสียใจ คือแบบ นี่ฮะ เดี๋ยว นี่คือ ฝากล่อง กลับด้าน มันไม่เห็นเลย มันไม่เห็นอะไร ไม่ใช่มันไม่มี ทำไมต้องกลับด้านวะ ไม่รู้ โอ้ ย มันไม่ดี ช่างเถอะ คือเราจะ ตาแบบ คือฝากล่องสวยมาก แล้วกล่องก็สวยมากเช่นเคย นี่เขาเขียนว่า Butter cookie เห็นไหม นี่ แล้วก็เขียนว่า ที่รีวิว ตาอะไรอ่ะ สัญลักษณ์นี้เห็นบ่อยมากเลย ในกล้องมันไม่เห็น มันไม่ชัด ทำไมกล่องว่างกล่องว่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือ ในกล้องมันไม่ชัด เห็น แกะจากมุมมองไม่เคย หรือว่าไม่มองไม่เห็น คือเป็นตัวคุกกี้ก็จะแบบนี้ นี่เป็นชั้นสอง เดี๋ยวเราลองแกะดู แกะยากมาก คือแสงไม่สว่าง เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่พอช่างเถอะ สนใจเถอะ แกะยากขนาดนี้ ไม่ใช่ ถ้าไม่ใจนี่คือ ไปฝ่าสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยครั้งที่หนึ่ง ที่ หอมมาก หอมมาก หอมเนยมากอะ อยากจะให้ได้กลิ่นซะจริง ข้างในเป็นอย่างนี้ ชื่อเวอร์ เป็นชิ้นๆ จะตก เป็นชิ้นๆ เหมือนกับ รูปที่ให้มา รูปที่ให้มาเป็นอย่างนี้ เหมือนกันเลย แล้วไม่มีแบบ ไม่มีแตกด้วยนะ จริงๆ เฮ้ย มีอยู่ มีอยู่ ทือหอมเนย อย่างกับอยู่ในดินแดนเนย โอเค เดี๋ยวชิมกันดีกว่า อร่อยมาก อร่อยมาก นี่อร่อย แต่เราไม่กินเยอะ เดี๋ยว กินสองชิ้นพอ กินชิ้นที่มันหนักไป เพราะว่ากินข้าวแล้ว โอเค อย่าลืมไปซื้อกันได้ ไม่รู้ซื้อไหน พูดไป อร่อยจริงๆ ลองไปหาซื้อกันดูนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ โว้ย ลิ้นพัน สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วย ตรงไหนไม่รู้ ช่างเถอะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวอะไร อย่าลืมกดติดตามด้วย บาย ไปแล้วนะ